Boswellia dioscoridis นะครับ Boswellia ตัวนี้เป็นกำยานใบฟ้ายางหอมแล้วก็ มีความหอมทั้งแต่ตั้งแต่รากยันลำต้นเลยแหละนะฮะเพราะว่าอ่ามันมันเป็นใบกำยานที่มาจากประเทศโซโกตาประเทศเยเมน จากเกาะโซโกตาประเทศเยเมนนะครับ อันนี้ก็คือดอกของเขา ลักษณะดอกก็จะสวย สีขาว เนี่ยครับ ออกดอกตั้งแต่อยู่ที่ต้นเล็กๆแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้นแม่เขาเคยออกดอกนะครับ มีพี่สาวท่านหนึ่ง ทักมาแล้วก็อยากได้ แล้วก็ลุงก็ทำไว้ให้นะครับก็คือเป็นต้นแบบกำลังออกดอกเลยเป็นโคลนที่แข็งแรงทนทาน แล้วก็เคยเติบโตในเมืองไทยแล้วก็ออกดอกติดผลในเมืองไทยมาแล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นบอสเวเลีย ที่ใหญ่ในในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับตัวนี้ ใบสวยมากนะครับใบจะใบจะสีฟ้าซึ่งแตกต่างจากตัวอื่นก็คือจะใบสีเขียวๆตัวนี้จะมีเขียวอมฟ้าอมขาวนะครับดูลักษณะใบนะ เนี่ยครับ มันเป็นแบบนี้ลักษณะใบของเขามีกลิ่นหอมนะครับลุงใช้ทำลุงใช้ใบของตัวใบใบของ อ่า Boswellia dioscoridis ตัวนี้ทำชานะครับ ซึ่งหอมมาก ทำชาไม่นานนะครับทำชาไม่นานก็เป็นชาที่โอเคแล้วนะ